สวัสดีครับวันนี้เฮียต๋องพากินพาเที่ยวนะครับจะมาพาทุกท่านนะครับมาเที่ยวงานภูเขาทองนะครับคืนสุดท้ายเลยนะครับ วันนี้เป็นคืนสุดท้ายของงานนะครับ ก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ นี่ฮะเรามารีวิวกันนะครับ ถนนเส้นนี้คือถนนบริพัตรนะครับไม่ได้มีการปิดการจราจรนะครับแต่ว่าร้านค้าจะอยู่ริมริมถนนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> วันนี้วันสุดท้ายนะครับ บรรยากาศตอนนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ ยังสี่โมงเย็นอยู่เนาะครับอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูใน ในงานวัดนะฮะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่านี่ครับ ของกินนะฮะมีเยอะแยะเลยนะฮะของทานนะครับผม นะฮะมีแต่ของกินนะครับ สองฝั่งก็มีแต่ของกินเยอะ นี่ครับตอนนี้ก็ถึง ทางเข้างานนะครับภูเขาทองแล้วนะครับ นะฮะนี่คือทางเข้านะครับ นี่คือทางเข้าภูเขาทองนะครับ นี่ครับภูเขาทองนะครับทางเข้านะครับอยู่ตรงนี้นะครับ
นะครับ อากาศ
อ่ะเดี๋ยวเราเดินเที่ยวเลยครับผมยาวๆไปเลย
เฉาก๊วยเนี่ย ทานได้ทุกฤดูกาลบางคนบอกอากาศเย็นๆอากาศเย็นๆไม่อยากจะกินเฉาก๊วยหรือไม่อยากจะกินของหวานเฉาก๊วยนั้นเปรียบเสมือนสมุนไพรจีนครับเป็นพืชสมุนไพรจีนซึ่ง ได้รับความนิยม อย่างมากคนจีนถือว่าเป็นสมุนไพรชั้นดีของเขา
เข้ามาในตรงนี้นะครับก็ตรงนี้ก็เป็นที่ทำบุญนะฮะ นี่ฮะทำบุญนะครับพระป่าลอยฟ้านะครับ
ก็คือตรงนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่มาไหว้พระขอพรขอแต่ความสุขร่ำรวยเงินทอง มีความสำเร็จในชีวิตสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนคิดสิ่งใดให้สำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาเทินสาธุ
ตรงนี้ก็จะเป็นของทานนะครับของกินนะฮะ
สาธุ เรื่องสาธุที่เชียงใหม่โพทอง ฝากไว้คู่ภูเขาทอง
ก็อย่าลืมมาเที่ยวนะครับพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะครับหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับงานภูเขาทองนะครับ
ไทย ร่ำรวยเงินทองสุดท้ายนี้ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านการเงินให้ก้าวหน้าการงานให้ก้าวไกลทำสิ่งใดประสบความสำเร็จทุกประการ
งานภูเขาทองนะครับวันนี้นะฮะเราพามา ไลฟ์สดกันนะครับผม
And
ผู้คนเยอะมากนะครับ ร้านค้าเยอะมากนะครับ ปีนี้นะครับ พรุ่งนี้คืนสุดท้ายนะครับ วันที่แปดพฤศจิกายนนะครับ เป็นคืนสุดท้ายของงาน นะครับภูเขาทองนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ มาเที่ยวงาน ภูเขาทองกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับ เดินรอบๆนะครับ เดินรอบๆนะครับ นะครับ แล้วก็อีกสักครู่นะครับ จะพาขึ้นไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ด้านบน นะครับ ด้านบนภูเขาทองนะครับ มาดูวิวบรรยากาศกรุงเทพมหานครนะครับ อีกสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะ พาทุกท่านนะครับ เดินขึ้นไปยอดภูเขาทองนะครับ วันนี้ ตอนนี้เรามาดูร้านก่อนนะครับ ว่ามีร้านไหนบ้างนะครับ ทางขึ้นก็น่าจะอยู่ด้านนี้นะครับ ทางขึ้นนะฮะทางขึ้นนะเนี่ยขึ้นไปยอด ภูเขาทองนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ของงานนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปบนยอดภูเขาทองนะครับ เพื่อไปดู วิวกรุงเทพสวยๆนะครับ ครับตอนนี้เราจะพาทุกท่านนะครับ เดินขึ้นนะจากบันไดนะครับ ขึ้นไปถึงยอดภูเขาทองนะครับตามกันเลยครับ นะกำลังเดินขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับ เรากำลังเดินขึ้นนะครับ อ่าเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงยอดเลยนะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้าขั้นนะครับ ระยะทาง หนึ่งพัน เมตรนะฮะหรือหนึ่งกิโลนะครับระยะทางขึ้นจากนี่ไปนะครับผม ขึ้นไปอีกหนึ่งกิโลนะครับจะถึงยอดภูเขาทองนะครับ หนึ่งพัน เมตรครับ เดินไปเลยครับ ตรงนี้ก็จะมีทางลงนะไปไหว้พระอีกทีนะครับ นี่คือทางขึ้นนะครับ ชอบทางขึ้นนะดูสวยดี วันนี้ไม่มีคนนะครับ เงียบมากเลยนะครับ ทางขึ้น เหนื่อยนิดนึงนะครับ ถ้าได้ยินเสียงหอบหอบคือเหนื่อย นะครับ เพราะว่าต้องเดินขึ้น หนึ่งกิโลนะครับ ระยะทางนะครับ หนึ่งพัน เมตรนะครับ นี่ฮะวิวกรุงเทพนะครับ เริ่มเห็นเลยนะครับ เริ่มเห็นวิวกรุงเทพเลยนะครับ นี่ฮะบรรยากาศนะครับ นี่ตีระฆังได้นะครับ นี่ตีระฆังนะครับ พระคุณเจ้าเดินลงมาแล้วนะครับ นี่คือวิวกรุงเทพมหานครนะครับ มาตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงยอดบนแล้วนะครับ ยอดบนภูภูเขาทองนะครับ นี่คือบรรยากาศกรุงเทพนะครับ อ่าตอนนี้เดินทางมาถึงบนยอดแล้วนะครับนี่นะครับ บนยอดแล้ว นะครับ
เอวเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา
อันนี้ครับนี่คือบรรยากาศกรุงเทพมหานครนะครับ
โรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ
สูงมากนะครับ
นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลังเต อัตถลัทธา สุขิตาวิรุฬหาพุทธสาสเนอโรคาสุขิตาโหทา สหสัพเพหิยาติภิสุขิกิจจัง อนุโมทนาสาธุนะคุณโยมเชิญมาแล้วนะสาธุกันนะโยมมาแล้วนะโยม
อันนี้คือด้านในนะครับด้านในเราจะใช้เสียงดังไม่ได้นะครับต้องค่อยๆนะครับ
สาธุนะสาธุ
นี่คือด้านในนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะครับ นี่เป็น องค์จำลองนะครับของบรรพตบรรพตพรหมหัวทองนะครับ <laughs> ติดติดขัดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุนะครับ นี่นะครับคือพระบรมสารีริกธาตุนะครับอยู่ภูเขาทองนะครับ นี่นะครับ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปยอดข้างบนนะครับสูงสุดเลยครับตามมาเลยครับ ตรงนั้นคอนโดสะพานปิ่นเกล้านะครับ อ่าย่านปิ่นเกล้านะครับย่านปิ่นเกล้านะครับ อ่าตรงนี้ก็ นี่นะครับ นั่นคือศาลฎีกานะครับส่วนหลังคาเขียวๆคือมอธรรมศาสตร์ นะครับโรงพยาบาลศิริราชนะครับศาลาว่าการกรุงเทพนะครับ ไล่มานะครับไล่มา นี่ฮะนะไล่มานะครับ นี่คือบรรยากาศกรุงเทพมหานครนะครับยามเย็นนะครับ นั่นย่านฝั่งธนนะครับแถวเจริญนครนะครับแถวสะพานพุทธนะครับ นี่ก็ตึก ตึกคู่นั่นคือตึกไอคอนสยามนะครับนี่ไอคอนสยาม นะครับไอคอนสยามนะครับ นะฮะนี่ย่านบางรักนะครับย่านบางรักย่าน หัวลำโพงนะครับ นะครับนู่นก็นู่นแถว นี่นะฮะ ตึกสูงใหญ่เยอะมากมายนะครับกรุงเทพมหานครเรานะครับ